ประเทศท่าอากาศยานสมุยค่ะ เป็นผู้นำเสนอกระบวนการกรองโรคผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศค่ะ หลังจากที่ผู้โดยสารลงจากรถรางนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะมีพรมตรงเดินเหยียบที่พรมนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อเผื่อมีเชื้อติดมาจากรองเท้าอะค่ะ หลังจากผ่านกระบวนการเหยียบพรมแล้วนะคะ เราก็จะไป ล้างมือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เจลค่ะ เป็นเครื่องอัตโนมัติค่ะ ค่ะ หลังจากกระบวนการล้างเตอร์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่หลังจากผ่านตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ ผู้โดยสารก็จะไปเข้าสู่กระบวนการตรวจความครบถ้วนของเอกสารค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่สายการบินเป็นผู้ให้บริการนะคะ มีประกันสุขภาพ มีใบจองโรงแรม มีใบต8ตม6ค่ะ แล้วก็มี ใบที่จองที่พักหลังครบ 14 วันนะคะ แต่มี STV ค่ะ ค่ะ หลังจากผ่านกระบวนการที่สาธารณสุขอำเภอกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ ในกระบวนการนี้นะคะ ก็จะวัดไข้ซ้ำด้วยตัว handheld ก่อนนะคะตรวจอุณหภูมิลงใบต่อ8ค่ะ แล้วก็จะเช็คความถูกต้องของเอกสารต่างๆ มีการประทับตา สั่งกักนะคะ แล้วก็ซักประวัติเบื้องต้นว่ามีอาการดังนี้หรือเปล่า ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หรือว่าจมูกค่ะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะประทับตากระทรวงสาธารณสุขที่ใบตม6ค่ะ แล้วก็จะประทับตากระทรวงสาธารณสุขที่ใบตม6ค่ะ แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ จะนำใบตม6เนี้ยค่ะ ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เพื่อให้ทราบว่าได้ผ่านกระบวนการคัดกรองโรคต่างๆค่ะ
ค่ะหลังจาก
พอเมื่อถึงตรงจุดห้องตรวจผู้โดยสารครับ ครับด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองครับผู้โดยสารก็จะยื่นพาสปอร์ตนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจเอกสารครับพร้อมกับ ดูว่ามีหมายจับมีคนต้องห้ามก็จะเก็บข้อมูลผ่านระบบ biometric ครับเก็บลายพิมพ์นิ้วมือและ10 นิ้วครับพร้อมกับบันทึกภาพถ่ายซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกในขณะ
เข้ารัฐ7 1,300 ล้านครับ ครับ
ทั่วไปก็จะเป็นการ
ที่เดินเลยค่ะ ข้างๆก็ได้
ภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆครับในขั้นตอนตรงนี้เมื่อผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับการตรวจคัดกรองต่างๆเสร็จสิ้นแล้วตรงนี้จะเป็นจุดแยกเพื่อเข้าสู่โรงแรมสถานที่กักกันโรคแห่งรัฐหรือ ALS ครับ ของสมุยตอนนี้ที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็มี7แห่งจำนวนทั้งสิ้น226ห้องพักครับ
แล้วถ้ามันมากกว่านี้มันพร้อมที่จะเพิ่มเติมได้
<laughs>